มันเข้ามาเนี่ยนะครับ เข้ามาเนี่ยเข้ามาโดยที่ไม่ต้องเจรจากันเลย เข้ามาเยอะแยะเลยขึ้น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  ผมก็หนีนะครับ ผมเห็นน้ำมันขึ้นไอ้ชิบหายกูต้องหนีเอารถออก ไอ้รถกับเสื้อผ้าไม่กี่ชุดเลย ออกเลย ในชีวิตพี่นะ
ใช่ครับ ซึ่ง
ยังไม่เคยเจอ
ปีนี้หนักสุด
สิ้นเนื้อประดาตัวน้องน้องเคยได้ยินคำว่านี้ไหม
ครับครับ
สภาพภายในห้องนอนของ คนงานที่เคยใช้ ก็ไปหมดเลยครับ ต้องรื้อทิ้งหมดเลย รั้วข้างบ้านพังมาหมดแล้วครับ น้ำท่วมอ่ะ แต่มันไม่ได้ท่วมความหวังความรู้สึกเรานี่ มันท่วมแค่สิ่งของที่เราหามาได้อ่ะ ว่าน้ำเวลามันท่วมมันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยสูงสูงมากเลยนะครับ สูงมากเลยนะดูเลยดูโคนดูโคน
สูงครับประมาณสิบห้าเซนได้โคนอ่ะสามไร่สามงานยี่สิบเจ็ดตารางวา
ไปหมดเลย
หมดเลยเข้าของเครื่องใช้อะไรต่างๆ เขาโจรกรรมหมดเลย ต้องทิ้งหมดเลยพวกนี้
ต้องทิ้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับไอ้น้ำมันไม่รู้หรอกที่ไหนกูไม่รู้กูไปได้กูก็จะไปมาหมดเลยนะครับนี่ก็ใช่ ปั๊มนี่เสียหมดเลย
ไปหมดเลย
เห็นไหมกำแพงพัง พังขึ้นนี่นี่ห้องนอนของคนงานก็ไปหมดเลย
นะ
ไม่ได้ตั้งตัวเลย มันมาเพิ่มเดียว
นี่คือระดับน้ำ
นี่ระดับน้ำที่ท่วมที่ท่วมครับใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดหนักกว่านี้เราก็อยู่ได้ซ้อมมือต้องมีใจ
ที่ขึ้นสูงขนาดนี้เลยนะ ครับ
ต้องสู้ไม่สู้ก็ต้องสู้เพราะอะไรเราสู้มาทั้งชีวิตสู้อีกหน่อย สู้อีกนิด สู้ให้กำลังใจตัวเองไงครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านสวนของพี่ชายผมเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในเนี่ยจะมีความเสียหายหลังจากน้ำท่วมในครั้งนี้ที่เชียงรายยังไง ตามผมมาเลยครับ และนี่คือ ดูฝั่งครับฝั่งนี้ครับ นี่คือความเสียหายที่ น้ำท่วมมารอบที่แล้วนะครับ แล้วก็รอบสองก็เหมือนจะใกล้เข้ามาอีกแล้วแต่เรามาถามมาเยี่ยมพี่ชายดีกว่าวันนี้เนาะ มาเยี่ยมพี่ชายดีกว่าว่า ความรู้สึกแล้วก็ ความเป็นอยู่ตอนนี้เป็นยังไงครับพี่สุภาพสวัสดีครับ ความสะอาดอยู่นะครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้พา ท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่สวนของพี่สุพัฒน์นะครับ ว่า วันนี้เหมือนเรามา มาถาม ความเป็นอยู่
โอ้คือ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ผลกระทบสืบเนื่องจากน้ำท่วม
ใช่ครับ
เอ่อคือ ไอ้น้ำเนี่ย ผมมองว่ามันคือไอ้มหาโจร ที่มันเข้ามาทำลายล้างทุกอย่างหมดเลยไม่เว้นผู้ดี คนดีคนชั่วคนเลว คนสูงคนต่ำพระสงฆ์คนเจ้าน้ำไม่สนใจมัน ทำลายล้างหมดเลย มันเข้ามาเนี่ยนะครับ เข้ามาเนี่ยเข้ามาโดยที่ไม่ต้องเจรจากันเลยเข้ามาเยอะแยะเลยขึ้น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  ผมก็หนีนะครับผมเห็นน้ำมันขึ้นไอ้ชิบหายกูต้องหนีเอารถออก ได้รถกับเสื้อผ้าไม่กี่ชุดเลยออกเลย แต่หลังจากน้ำลดแล้ว ผลสืบเนื่องก็คืออย่างที่เห็น คือน้ำจะนำมาซึ่งดินโคลน
อือฮึ
ทำลายล้างเข้าของพวกนี้มัน เป็นโคลนหมดเลยต้องทิ้งอย่างเช่นเนี่ยคุณเนี่ยเสื้อผ้าอุปกรณ์เพาะเนี่ย ต้องทิ้งหมดเพราะว่าเราจะทำความสะอาดยากมาก น้ำท่วมการฟื้นฟูเข้าของที่น้ำท่วม ยากมาก แต่จิตใจเรามีผลไหม ก็ต้องมีแหละครับ ไอ้ฮะน้ำมันท่วมขนาดนี้แต่เราก็ต้องมองบวกอะครับ
อืม ครับ
คือต้องสู้มัน ไม่สู้ก็ต้องสู้ไอ้น้ำท่วมเป็นปัญหาแต่ความคิดของผมหรือของทุกคนอย่าเป็นปัญหาในปัญหาเรื่องน้ำท่วมเลยผมคิดอย่างนั้นถึงได้ลุกขึ้นมาทำความสะอาดเท่าที่ทำได้ครับ
เดี๋ยวให้พี่พี่ชัยพาชมครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ดูนะครับเนี่ยคือตอนที่มาครั้งแรกเนี่ย มันท่วมเต็มหมดเลยน้ำโอ้โหมันขึ้นมาเนี่ยดูคราบน้ำ เข้าห้องนุ่งห้องนอนคนงานเข้าของเครื่องใช้
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ก็ทิ้งไว้ เพื่อให้เป็นที่ระลึก ว่าน้ำเวลามันท่วมมันเป็นอย่างนี้
โอ้โหดูนี่ เฮ้ยสูงสูงมากเลยนะครับสูงมากเลยนะดูเลยดูโคนนี่โคน
สูงครับประมาณสิบห้าเซนได้โคลนอ่ะ
อืม
แล้วล้างเนี่ยคือห้องนุ่งห้องนอนไปหมด ที่นอนคนงงคนงาน
อันนี้คือ คือมามาระดับนี้เลยใช่ไหมครับน้ำมาระดับนี้เลยใช่ไหม
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
โอ้โห
นี่เลยสูงมากดูดิครับ ขึ้นสูงเลย
นี่ของข้างนี้ต้อง
ต้องทิ้งหมดเลยพวกนี้
ต้องทิ้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ แล้วแอร์ก็ต้องล้างใหม่หมดเลย พวกนี้
นี่ท่วมถึงแอร์เลยนะ
แอร์เสียหายสี่ตัว สี่ตัว แต่อุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้มีราคา ไปหมดเลย น้ำมันล้างหมดเลย นะครับ
เราต้องกลับมาเริ่มเหมือนเริ่มใหม่
ต้องตั้งต้นชีวิตใหม่ในอาชีพเดิมหรืออาชีพใหม่อันนี้ต้องคิด แต่ตอนนี้มันยังมองไม่ออกเพราะปัญหามันยังไม่ถูกสะสางยังไม่มั่นใจ
อืม
ก็ต้องทำครับชีวิตต้องเดินต่อ
พื้นที่ ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับ
สามไร่สามงานยี่สิบเจ็ดตารางวา
ไปหมดเลย
หมดเลยเข้าของเครื่องใช้อะไรต่างๆ เขาโจรกรรมหมดเลยกับสายน้ำ
เมื่อก่อนที่ตรงนี้ทำอะไรบ้างครับ
โอ้โหตรงนี้เล่าให้ฟังว่าเป็นแหล่งที่เพาะกล้ากระท่อมใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย
อืม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้องเป้า
ตอนนั้นคนมาเป็นยังไงครับ
โอ้โหทั้งประเทศเลยเข้ามาซื้อกล้ากระท่อม มันชุมนุมกล้ากระท่อมเนี่ยขายเนี่ยแย่งกันซื้อแบบเหมือนกับไปซื้อทองคำเลยอ่ะ
อืม เป็นศูนย์รวมของ
กล้ากระท่อม แล้วก็กระท่อมที่เพาะจากที่นี่ได้ส่งไปขายเนี่ย
อืม
ผมพูดเล่นๆกับ
ตามที่ต่างๆ
พรรคพวกว่ากูใช้กระท่อมยึดประเทศไทยหมดแล้ว
โอ้โห
นะครับ ตอนนี้ก็คือ มันหมดไปละก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่
ครับ อันนี้เราก็ต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อย
เออ เก็บกวาดให้เรียบร้อยทำมันใหม่หมดเลยน้องเป้าก็คือว่า ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความ ไม่แน่นอนของธรรมชาติ
ครับ เราจะทำต่อหรือว่าทำธุรกิจใหม่ เดี๋ยวลองมาคิดกันอีกทีนึง
ก็ค่อยคิดครับตอนนี้คิดไม่ออกเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาคิดให้ออก
ตั้งแต่น้ำท่วมจนน้ำลดเนี่ย เราทำความสะอาดกี่วันแล้วครับพี่
อันนี้ใช้คนงานทำมาประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้ว
อืม
เดี๋ยวให้ได้ห้องนอนให้มีแอร์ใช้
ครับ ให้กับคนงานเขาเนาะ
ถ้าจะบูรณะให้ดีตรงนี้ต้องเปลี่ยนหมดเลยอาจจะต้องเป็นโรงงานแต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นให้ที่จอดรถ
อืม ครับ
คนที่มีบ้านรถบ้านอ่ะ
อืม ครับ
มาจอดแล้วเสียบปลั๊กนอนในเมือง
ช่วยเหลือคนอื่นเป็นหลัก
ช่วยเหลือคนอื่นไปหลักแล้วเขาก็บริจาคไปลายหัวไปก็คือมีที่จอดรถรอบขอบชิด มีน้ำมีอะไรให้หมดเลยครับแล้วลองไปดูข้างหน้านะครับ
ดีครับดีครับ
โอ้นี่
และด้านหน้า ด้านหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของโรงครัว
โรงครัวอันนี้โรงครัวแต่ว่า
ใช่ไหม โอเค
อันนี้คือห้อง control กลางเนี่ยตรงนี้ก็ไปหมดแล้วคอมเคิม
ครับ เมื่อ
เรียบร้อยเขา
เมื่อก่อนผมจำได้ อ่า ตรงนี้จะมีโต๊ะอะไรนะเคาน์เตอร์ใช่ไหมครับ
มีโต๊ะเรียบร้อยไปละไปหมดละเคาน์เตอร์
อันนี้ก็หายแล้ว
โจรกรรมไปหมดละ
อืม
ขโมยคนนี้ตามจับไม่ได้เพราะมันเป็นน้ำมาไว้เนี่ยเห็นไหมมันทะลุท่อมันทะลุกำแพงมาเนี่ยครับระเบิด
มาเร็วมากเลยนะครับพี่ โอ้โห มาแล้วครับ
นั่นนะดูครับคือน้ำมันเยอะมากแล้วมันก็ระเบิดกำแพงมาตึ้งตั้งตึ้งตั้ง
ส่วนมากเข้าตรงนี้เลย
เข้าจากนี้เลยมันมีท่ออยู่ข้างหลังนู่น
โอ้ เป็น เป็นร่องแบบ
เป็นร่องน้ำเลย
ลึกมากเลยครับ
นะครับมันมีท่อข้างหลังน่ะเขาไม่ได้ปิดฝาท่อเอาไว้มันก็เลยมา
โอ
ไอ้น้ำมันไม่รู้หรอกที่ไหนกูไม่รู้กูไปได้กูก็จะไปมาหมดเลยนะครับนี่ก็ใช่
้ เข้าหลายทางมากเลยนะ
เอ่อผมต้องซื้อใหม่หมดเลยถังน้ำต่อน้ำไอ้ไอ้ไอ้ปั๊มนี่เสียหมดเลย
ปั๊ม ไปหมดเลย
พัดลมก็ต้องไปพังหมดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมกำแพงพัง พังตลอดแนว นี่เครื่องจักรที่จะต้องบูรณาการก็คือตัวมอเตอร์เนี่ยครับ
อันนี้ ลองเลื่อนนะครับ ลองเลื่อน
ตัวเนี้ยครับ แล้ว
อืม
ไอ้นี่คือความเสียหายไหมครับไอ้ตัวเบรกเกอร์ตัว control ไฟเนี่ยตัวเนี้ยหลายตังค์
โอ้ระดับน้ำถึงตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับถึงตรงนี้เลย
โอ้ ท่วมหัวเลยนะ
ผมไม่กล้าแตะอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของช่างไฟ
ครับ
นี่อ้อมมาน้ำก็ขึ้นนี่นี่ห้องนอนของคนงานก็ไปหมดเลย นี่ยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรเลยนะครับในห้องนี้
ท่วมสูงมากเลยนะครับ
เนี่ยครับ
อืม
อืม
โคลนทั้งนั้นเลยนะครับ
โคลนนี้นี่
อันนี้อันนี้มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะนะ
ไม่ได้ตั้งตัวเลยมันมาพึ่มเดียว ไฟไฟไม่ได้ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยงไว้เพราะว่าเราปิดไฟหมดละเบรกเกอร์ห้องนี้แต่ก่อนนี่คือเป็นห้องแรกที่ผมมานอนที่นี่
ดีครับ โอ้ย อันนี้คือระดับน้ำ
นี่ระดับน้ำที่ท่วมที่ท่วมครับใช่ใช่ใช่
ที่ขึ้นสูงขนาดนี้เลยนะ โอ้
นี่แหละไอ้มหาโจรมันขึ้นมาขนาดนี้ทีนี้ไปดู
เยอะมากเลยครับ อันนี้คือท่วมหัวเลยนะ
ใช่ท่วมหัวเลยไปทางนี้นะครับนี่คือสภาพของ ซากปรักหักพัง
อืม
จากการล่มสลายของการทำกระท่อมก้ากระท่อมแล้วก็น้ำมาซ้ำเลย ซัดเลยเรียบร้อยครับ
ครับ
แอร์นั้นก็ไป
ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้ ยังไม่เคยเจอเลยครับ
เพิ่งเจอ โอ้โห
แบบ
นับว่า
น้ำมาเร็วมากแล้วก็เพิ่งเคยเจอที่เชียงรายครั้งแรก
นับว่าเราโชคดีในความโชคร้ายก็คือได้มีประสบการณ์ใหม่ ได้มีเรื่องเล่าขานให้คนข้างหลังว่าครั้งหนึ่งปีหกเจ็ด เดือนกันยายนน้ำท่วมเชียงรายท่วมแม่สาย
ครับ
ผมคิดได้ว่าสมัยก่อนที่พ่อขุนเมงรายตอนที่อยู่เชียงใหม่ ที่น้ำท่วมเวียงกุมกามพ่อขุนเลยย้ายเมืองไปอยู่เชียงใหม่ก็เหตุผลคือการบูรณะเนี่ยมันยาก มันใช้งบเยอะอย่างแม่สายเนี่ยต้องใช้อีกเท่าไหร่ ระดมคนโอ้โหต้องขอขอบคุณอาสาสมัครเลยนะครับที่เขามาช่วยกันยุคต้นๆอย่างเช่นคุณบุ๋ม คุณฝันดีฝันเด่นคุณไทยอะไรต่างๆคุณตันคุณกันจอมพลังพวกนี้เขามีใจช่วยเหลือเนี่ยต้องขอบคุณเขาเลยคลิปนี้ถ้าเกิดออกไปแล้วเนี่ยส่งไปหลายๆคนหลายๆที่นะครับเพื่อขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ ฮีโร่ที่มาช่วยเชียงรายทั้งพระสงฆ์องค์เจ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ถึงพระเจ้าอยู่หัวก็มาเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเรามีชาติอื่นไม่มีนะครับ
และขอขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานภาคเอกชนภาคภาครัฐครับ
ใช่ครับ ทุกคนช่วยหมด
ที่เข้ามาช่วย ครับ
ไอ้ที่รายงานข่าวหรือที่ว่าที่ด่าก็ถือว่าช่วยกระทุ้งให้มันเกิดการสร้างสรรค์
อ่าหลังจากตรงเนี้ย การปรับสภาพจิตใจเราต้องใช้ในระยะเวลาในการเยียวยาจิตใจนะฮะ
ครับ ใช่ครับคือ จิตใจเนี่ยคือ คือน้ำท่วมเป็นปัญหาอยู่นะน้ำท่วมเป็นปัญหาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่จิตใจถ้าเป็นปัญหาซ้อนในปัญหาของน้ำท่วมเนี่ย มันจะแก้ยากครับ
อืม
คือคนแก้เป็นปัญหาในปัญหาซะเองมันแก้ยาก
ครับ
ต้องเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้นำเขาแนะนำมา แต่ส่วนตัวของของผมเนี่ยผมคิดว่า เอาละช่างมัน โดนกระทั่วหน้าซ้อม ถ้าเกิดหนักกว่านี้เราก็อยู่ได้ซ้อมมือ
เขาบอกเขาบอกว่าให้กำลังใจตัวเองโอเค
ใจ อืมมันต้องมีใจ
ครับ
ต้องสู้เพราะอะไรถ้าไม่สู้ก็ต้องสู้อยู่แล้วเพราะไฟบังคับ คุณไม่สู้แล้วคุณจะอยู่ยังไง
กำลังใจคือสิ่งสำคัญ
กำลังใจในน้องๆทีมงานของแจ็ค Major Media ของน้องเป้าอะไรต่างๆที่มาหาเนี่ยคือมาให้กำลังใจและ เป็นแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจนะครับ ดังน้องเป้าน้องบอยน้องอีกคนมึง
บอล น้องบอล
น้องบอล น้องกุลน้องแจ็คเนี่ย เขาอยู่กับการถ่ายทำประวัติเรื่องราวแต่วันหนึ่งเขาบันทึกประวัติของพี่ไว้ว่าเฮ้ยชิบหายมึงล้มเนี่ยมึงขึ้นมาได้ยังไงวะเล่าให้ใครฟังถ้าไม่มีหลักฐานเขาไม่เชื่อ
โอเค
มันต้องสู้นะครับ ไม่สู้ก็ต้องสู้เพราะอะไรเราสู้มาทั้งชีวิตสู้อีกหน่อย สู้อีกนิด สู้ให้กำลังใจตัวเองไงครับ มันฟรีอยู่แล้วสู้ให้กำลังใจตัวเองใจสร้างได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวเราไปหาที่
ที่สงบสงบ
ร่มๆเย็นๆ
ชอบชอบคุยกัน
คุยกับพี่สุพัฒน์อีกทีหนึ่งว่าไอเดียอนาคตข้างหน้าของพี่สุพัฒน์เนี่ยจะเป็นยังไงไปในรูปแบบไหนแล้วก็การให้กำลังใจหรือว่าการฟื้นฟูจิตใจของตัวเองเนี่ย
ครับ ใช่ ใช่ อืม
ต้องมาในทิศทางไหน ก่อนที่จะมาเป็นแบบสวนที่แบบโดนน้ำท่วมอะ แนวคิดเริ่มแรกของพี่สุพัฒน์อะ
ตอนเริ่ม
ตรงเนี้ย
ตรงนี้จะใช้เป็นแหล่งเพาะกล้ากระท่อมเพราะมันเป็นศูนย์กลางของ ของการติดต่อเนาะ จนสุดท้ายครั้งแล้วครั้งเล่ามันถึงเข้มงวดแล้วประมาณปีหกเจ็ดนี่แหละ กล้ากระท่อมไปต่อไม่ได้แล้วแต่พี่ก็อยากจะเพาะกล้ากระท่อมอีกพี่ก็เพาะ
ครับ อือฮึ
วันที่เก้าเดือนเก้าปีหกเจ็ดเรียบร้อยครับ วันที่สิบ น้ำมาเลยพี่ก็บอกน้ำมาจากไหนวะขึ้นหลังคาดูอ้าวมันโผล่มาจากท่อเนี่ยบุนบุนบุนขึ้นมาบอกโอ้ไม่รอดละกูไม่รอดแน่
คือมันดันดันจากน้ำน้ำกกขึ้นมา
ดันท่อจากมามันมันขึ้นน้ำกกแล้วดันท่อ
ครับ
ท่อระบายน้ำทิ้งอ่ะที่มันลงน้ำกกอ่ะมันดันขึ้นมา ดันขึ้นมาพี่ก็ประเมินแล้ว อย่างนี้อ่ะไม่เกินชั่วโมงอ่ะ เข้าสวนแน่ ตัดสินใจเลยวันที่สิบสองเนี่ยตอนตอนตอนประมาณสักห้าโมงเย็นตัดสินใจเลย
ขึ้นมา ครับ
เก็บเสื้อผ้าขึ้นเทิน ถ้าสูงแค่นี้ถ้ายังท่วมอยู่ก็ทำใจแล้ว แล้วก็รถก็คือรถออก
เอารถออกไปก่อนเลย
รถขับแม่งเลยออกไปตรงที่ ก่อนถึงโขชัยนระพยามรายเนี่ย
ครับ
มันมีน้ำอยู่ระหว่างโรงเรียนปฏิศึกษาอยู่ก็ฝ่าน้ำไปน้ำขึ้นครึ่งครึ่งคันแล้ว
ตอนนั้นเราคิดว่าตรงนี้เอาอยู่แน่นอนน้ำ
ตรงนั้นเราคิดว่าโอ้โหคงไม่ท่วมหรอกมันไม่เป็นไรมันอยู่สูงห่างน้ำกก
อือหือ ครับ
แต่อย่าประมาทน้ำที่เป็นมหาโจร
ไม่เกินชั่วโมง
ไม่เกินชั่วโมงมันมาแล้วมาเสร็จปุ๊บพี่ ผ่าวงล้อมน้ำเอาไปเลย
อืม
ข้ามขัวพระดามังลายลงสะพานปุ๊บ
ครับ
โอ้โหมองดูไกลจาก คอสะพานไปจะถึงหน้าโรงพักอ่ะที่สี่แยกกันนะ
ครับ
น้ำเต็มคนก็อยู่เต็ม ไงว่ากูจะพิสูจน์รถปาเจโร่สปอร์ตมิซูนี่เป็นไงใช่ไหมเข้าเกียร์ four เลยปาเจโร่สปอร์ตนะขับไปปื๊ดเหมือนเรือเลยไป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 
อืม ครับครับ
รอด คนดูถ่ายรูปแบบในหนังเลยโชะเชะโชะเชะเลย พี่รอดพี่ก็โอเคขับออกไปพื้นที่เราก็มั่นใจรถนะเพราะใช้ปาเจโร่อะมิซูอยู่เนี่ยพี่มั่นใจ
ครับ
ระบบต่างๆมันดีไง
ครับ น้ำท่วมปีหกเจ็ดย้อนกลับไปในวัยเด็กเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมพี่
ในชีวิตพี่นะ
ใช่ครับ
ไม่เคยมีอายุพี่หกสิบเอ็ดแล้ว
ไม่เคยมี
ยังไม่เคยเจอ
เริ่ม ปีนี้หนักสุด
โคตรโคตรหนักๆเลย แล้วรุนแรงมากแล้วไม่เคยเจออะไรที่สิ้นเนื้อประดาตัวน้องน้องเคยได้ยินคำว่านี้ไหม
อืม ครับ ครับครับ
สิ้นเนื้อประดาตัว
ครับ
คือพูดง่ายไม่เหลืออะไรแล้ว เราต้องไปอาศัยวัดนอนก็ไปนอนวัดพระครูบาที่เป็นพระอาจารย์ที่พระธาตุคือเวียงไปนอนวัด
อืม ที่พึ่งทางกายทางใจด้วย
ทางใจด้วยก็ถือว่ากูไปตายดับหน้าไปนอนที่วัดขอพระอาจารย์พระเจ้าเอาเลยนอนเลยนอนอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะก็จะเข้าสวนได้เนี่ย
คือทำใจ ทำใจแล้วว่ามันเกิดขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ
เอาแน่นอน
แล้วเราก็มานอนคิดไตร่ตรองว่าอนาคตข้างหน้าเราจะ
ทำอะไรต่อใช่ก็ต้องสู้ต่อ
ดำเนินการยังไงต่อ ในเชียงรายนี่ก็คือแบบทั่วเชียงรายเนี่ยวิกฤตเกือบทั้งทุกอำเภอ
จังหวัด เชียงรายมันดีตรงที่คน เขาอยากมาช่วย
ครับ ต้องขอขอบ ต้องขอบคุณผู้ ผู้ที่มาช่วยเหลือแล้วก็
อาสาสมัครจิตอาสาต่างๆมันเทลงมา
ครับ
มาช่วยหมดเห็นหมดเลยทั้งฝันดีฝันเด่นไทยท็อป กันจอมพลังคุณปุ๋มแล้วคนที่เยอะแยะมากมายที่กล่าวไม่ถึง
ทุกๆหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ
ใช่แล้วก็ ท่านอาจารย์ที่ผมนับถืออาจารย์เฉลิมชัยก็ออกไปช่วย
ครับ
ทุกคนไปช่วยหมด
ครับ
ทุกคนสามัคคีอยากช่วยหมด นี่คือประเทศไทย
อืม ครับ
แล้วเกิดที่เชียงรายมันรู้สึกประทับใจว่าเออไว้กอดอกดู
พลังใจมันเริ่มมา
เออกำลังใจมาปัญหาไม่ได้มีแต่กูคนเดียวนี่
ครับ
แล้วมึงอย่าไปเป็นปัญหาในปัญหาที่เขาเป็นกันแล้วกันก็นอนดูนิ่งๆนอนดูอาการ
อือฮึ ครับ
นอนดูทรงว่าเราจะไปยังไงต่อ นี่คือที่เป็นนะ
ครับ
แผนของพี่ก็คืออยู่ไปวันๆไปก่อน
ค่อยๆคิด ค่อยๆหาทางออกไป
ค่อยๆคิดโอกาสมันมามันมันไม่ยาวหรอกมันแป๊บเดียวก็มายังไงก็ต้องมา
ครับ ครับ
ยังไงก็ต้องมีโอกาส ถ้าเราไม่หมดหวังนะ
อืม
hope คำว่า hope เนี่ย สำคัญสุดเลย hope น้องก็ต้องมี hope
ครับ
ทุกคนต้องมี hope ถ้าไม่มี hope มึงเป็น อะไรที่หมดสภาพเลยอะ
ใช่ๆ
อยู่ได้ด้วยความหวังอะ
นอกจากนี้แล้ว เราก็อยากให้ ให้กำลังใจทุกๆคนที่เจอปัญหา
ครับ ทุกคน
ไม่ไม่
ใช่
ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำท่วมเชียงรายอย่างเดียว
ไม่ใช่ครับ
คนที่กำลังจะลุก หรือว่าคนที่ล้มแล้วอาครับ
กำลังล้มอยู่ใช่แต่ทีนี้ว่า ทั้งประเทศไทยอ่ะอาจจะเจอปัญหาเหมือนกันหมด
ครับ
น้ำท่วมเป็นเพียงตัวอย่างหนังตัวอย่างให้คนเรียนรู้ว่าเวลาเจอวิกฤตเราจะสู้กันยังไง
ครับ
เวลาไฟไหม้จะอยู่กันยังไงเหล่านี้มีหมด
ครับ
เผอิญมันไม่ใช่ตัวกูเรารู้สึกไม่ค่อยแคร์แต่พอเป็นตัวกูเป็นเราแล้วไอ้ชิบหายกูจะอยู่ยังไงมันมาแล้ว
ครับ ครับ
น้ำท่วมอ่ะแต่มันไม่ได้ท่วมความหวังความรู้สึกเรานี่มันท่วมแค่สิ่งของที่เราหามาได้อ่ะ ก็ let it be ดิช่างมาดิมันท่วมอ่ะแต่ใจเราอย่าไปท่วมตามน้ำกันแล้วกันพี่ กำลังทบทวนตัวเองว่าเรามีข้อเด่นเราฉลาดด้านไหน
ครับ
แล้วก็คืออาจจะเป็นลักษณะคือทำช่องของตัวเองพูดให้คำคิด ที่เป็นหลักธรรมชาติที่สุด ให้คนสู้ เราเจอวิกฤตมาหมด ทุกอย่างพี่ก็เจอทุกคนก็เจอตรงนี้พี่คิดว่าเออผมกำลังเรียนรู้ความจนอยู่ เคยมีตังค์เลยตังค์ให้มีเท่าไหร่ก็มีหมดอะ
ครับ
แต่ถามเวลาจนไม่มีตังค์อะคุณอยู่ได้ไหมอยู่ได้ยังไง
อืม
อันนี้คือศิลปะ
ครับ
นี่คือหลักคิดที่ ที่เป็นจริง สำคัญคือ ปัญหาปล่อยให้มันมีแต่อย่าเอาตัวเราไปเป็นปัญหาในปัญหาก็แล้วกัน ถ้ารู้สึกชอบหรือไม่ชอบผมเนี่ยนะครับ ท่านเป็นปัญหาในปัญหาแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
โอเค
<laughs> โอเคไม่มีอะไรหลักคิด
โอ โอเคครับขอบวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุพัฒน์เป็นอย่างมากนะครับ
อืม
ที่มาแชร์ไอเดียหรือว่าแชร์ความคิด ในการต่อยอดอ่าประสบการณ์ในครั้งนี้ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อืม โชคดีครับ อย่าเป็นปัญหาในปัญหาครับ